หนาวแฮงมื้อนี้จ้า หนาวหนาว ตัดหัวหอมใหญ่ ตัดเถ้าแก่เพิ่นได้ส่งขายอยู่มาร์ท โอ้ย ตัดแล้วก็ไปแพ็คใส่ถุง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดมื้อละหลาย เอามื้อละแค่ปักเดียว ผสมกันไป เพิ่นปลูกหลายผัก ก็เอาไปชั่งกิโล แล้วก็แพ็คใส่ถุง หนาว อากาศหนาว มือแข็ง เฮ็ดงานยากมื้อนี้ เฮ้ย ใส่เสื้อมาหน่อยๆ โต หอม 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 ยางพาจ้ะ ยางพา หัวหอมใหญ่ แต่ว่ามันบ่ใหญ่ <laughs> นี่จะตัด ให้มันเหลือขวัญหน่อยนึง บางหัวก็ใหญ่อยู่นี่ ตัดเหลือขวัญหน่อยนึง ฟ้าวเฮ็ด แอบถ่ายคลิปตอนเถ้าแก่บ่อยู่ เพิ่นบอกเอาปักหนึ่ง ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น ตัดแล้ว อันนี้แล้วก็บ่รู้สิได้เฮ็ดอิหยังต่อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสั่งงาน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งก็ไปสั่ง แล้วก็กะว่าเฮาเฮ็ดแล้ว แล้วเพิ่นก็กลับมาบอกอีก มาเฮ็ดกับเถ้าแก่ใหม่ๆ จ้ะ บ่ได้อยู่กับเถ้าแก่เจ้าของ เถ้าแก่บ่ค่อยมีงานช่วงนี้ก็เลยได้ออกงานข้างนอก บางหัวก็น้อย แต่เพิ่นก็บอกให้เอาเลือกเอาใหญ่ <laughs> นี่มันก็ใหญ่ละเต็มที่แล้ว โอเค นี่ได้แค่นี้แหละ แล้วอีกหน่อยนึงก็เต็มปักนะ เอาอีกรอบนึงก็พอแล้วจ้ะ มื้อนี้หอมเพิ่น จะแม่นบ่งาม